สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ พบกับอาจารย์นะครับ อาจารย์ supakorn tavornkay นะครับแผนกเครื่องกลวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบังนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอในส่วนของวิชาความแข็งแรงของวัสดุนะครับ ในเนื้อหาที่4นะครับ ในเรื่องของ ภาชนะความดันผนังบางนะครับ ซึ่งเป็น เนื้อหาสั้นนะครับ ก็จะมีโจทย์ให้พวกเราได้ ลองคำนวณดูนะครับ ดูตามที่อาจารย์คำนวณนะครับ แล้วก็ไปทำใบงานนะครับ มีจำนวนด้วยกัน 3 ข้อนะครับ 3 ข้อนะครับ เราไปดูข้อแรกเลย ในส่วนนี้นักศึกษาดูทฤษฎีในเนื้อหาของเอกสารประกอบการสอนประกอบไปด้วยนะครับ บางตัวอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็มันจะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องมาตั้งแต่ในเรื่องของความเค้นความเครียด แล้วก็ ในส่วนของบทที่3นะครับ การต่อด้วยหมุดย้ำและการเชื่อม แล้วก็มาเนื้อหานี้นะครับ ความภาชนะความดันผนังบางนะครับ แล้วก็ตัว สัญลักษณ์ของสมการก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับไปดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ถังทรงกลมนะครับ ออกแบบเพื่อบรรจุก๊าซไนโตรเจนนะครับ ถังทรงกลมนะครับ มีความดัน 3.5 เมกะปาร์นะครับ ต้องการ ขนาดความโตของเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 300 มิลลิเมตรนะครับ จงคำนวณหาขนาดความหนาของผนัง นะครับ ถ้าวัสดุผนังทำด้วยเหล็ก AISI นะครับ ที่ค่า yield เท่ากับ 731 เมกะพานะครับ ให้ Design Factor เท่ากับ 4 Design Factor ก็คือตัวประกอบความปลอดภัยนะครับ อยู่ในเนื้อหาในบทที่ 2 นะครับ สำหรับการอธิบายของ Design Factor นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูก่อนโจทย์กำหนดอะไรมากำหนด D มานะครับ ก็คือ Diameter นะครับ ก็คือ อาจารย์จะว่ายังไงให้พวกเราเข้าใจ อันนี้นะครับ อันนี้คือ ถังนะครับวางแนวนอนนะครับ Diameter ตรงเนี้ยนะครับเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยนะครับ เท่ากับ 300 นะครับ ปากท่อนะครับ เขาต้องการหา ในส่วนของผนัง นะครับ ที่อยู่ใน ท่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าควรจะหนาเท่าไหร่ นะครับ โดยที่นะครับกำหนดอะไรมาครับ จะต้องรับนะครับ ไนโตรเจน ที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับเมกะ MPa นะครับ แล้วก็ ผนังเนี้ยนะครับไอตัวผนังเนี้ยทำด้วยเหล็กที่รับค่า yield strength ก็คือค่าความเครียดนะครับความแข็งโทษทีนะครับ ความแข็งเท่ากับ731 เมกะปาสคาล นะครับ เมกะ PA นะครับเมกะ PA นะครับ ก็คือข้างในนี้นะครับก็คือความดันเนี่ยตัว P นะครับ แล้วก็ความหนาความแข็งแรงเนี่ยนะครับเท่ากับ ไอ้ตรงนี้ก็คือ ซิกมา y นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ diameter นะครับส่วนตัวประกอบความปลอดภัยเหมือนตัวจับยึดพวกอะไรพวกนี้นะครับเขาให้มา ny เท่ากับ4นะครับ ต้องการหาตรงที่จะระบายเนี่ยครับความหนาของถังนะครับทีนี้เราก็ไปพิจารณาสมการนะครับ Design Stress นะครับซิกมานะครับเขาบอกว่าต้องเอา ซิกมา y นะครับหารด้วยตัวประกอบความปลอดภัยนะครับสูตรตรงนี้นะครับ ซิกมา d เนี่ยนะครับ เท่ากับการนำซิกมา y หารด้วย ny ซึ่งโจทย์ก็กำหนดมาแล้วนะครับว่า ซิกมา y เนี่ยนะครับเท่ากับ731นะครับส่วน4เนี่ยนะครับก็คือ ny นะครับ ny นะครับ ตัวนี้สมการนี้ที่อาจารย์เขียนให้ดูนะครับ นะ จากนั้นก็ทำการหานะครับ731นะครับหาร4ก็ได้ค่าเท่ากับ 182.8 เมกะพาก็คือค่าของซิกมา d นะครับจากนั้นนะครับเราจะหาอะไรครับหาความหนาของถังนะครับสูตรนะครับสมการเขาบอกว่า T เนี่ยเป็นสาระของความหนาของผนังนะครับฉะนั้นสูตรมันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซิกมา ตัวนี้นะครับก็คือซิกมา d ที่เราหามาได้ก็คือตรงนี้นะครับ 182.8 นะครับ เราต้องทำการกลับสมการนะครับเอาตัว t เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ออกมาอยู่ด้านนอกนะครับหลักการกลับสมการก็คือตัวอะไรที่อยู่ข้างนอกนะครับที่มันเป็นคูณย้ายเข้าไปมันก็ต้องไปเป็นหารไอตัวที่อยู่ด้านในที่เป็นหารก็ต้องออกมาเป็นตัวคูณฉะนั้นเกิดการสับสมการนะครับก็ อาจารย์เขียนตรงนี้ข้างนอกแล้วกันนะครับ ซิกมา d เท่ากับ p คูณ d หารด้วย 4 คูณ t ฉะนั้นเราต้องนำ t ออกไปอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับก็จะใกล้สมการนี้ออกมา t เท่ากับ p คูณ d นะครับหารด้วยนะครับตรงนี้ต้องเข้ามาอยู่ด้านในใช่ไหมครับตัวเนี้ยตัวซิกมา d นะครับเข้ามาอยู่ด้านในแทนนะครับก็จะกลายเป็น 4 คูณกับซิกมา d นะครับก็จะได้สมการในรูปนี้ออกมานะครับ T เท่ากับ P คูณ D หารด้วย4คูณซิกมา d นะครับกลายเป็นสมการตัวนี้นะครับฉะนั้นเราก็มาแทนค่าเลยนะครับ P นะครับโจทย์กำหนดมาอะไรครับ 3.5 อันนี้คือค่าของ P นะครับค่าของ P ต่อไป เขาบอกว่าทำอะไรครับคูณนะครับคูณ D โจทย์กำหนดมาอะไรครับ300นะครับอันนี้ก็คือ D นะครับ D ต่อไปนะครับสูตรอะไรครับ 4 เป็นโจทย์กำหนดมาใช่ไหมครับ4ก็ดึงลงมาเลย4นะครับ4นะครับต่อไปก็กลายเป็นซิกมา d ซิกมา d เราหาได้เท่าไหร่ครับค่าซิกมา d ก็เท่ากับ 182.8 ครับ ก็อันนี้ก็คือซิกมา d นะครับได้ทั้งหมดทั้ง4ตัวแล้วนะครับนักศึกษาจัดการคิดพจน์บนก่อน 3.5 นะครับคูณกับ300ได้เท่าไหร่ก็จดไว้ จากนั้นก็นำลงมาหารกับ4คูณ 182.8 นะครับได้เท่าไหร่จดไว้ก็นำเลขด้านบนนะครับหารด้านล่างก็จะได้เป็นค่า t ออกมาที่ 1.44 มิลลิเมตรฉะนั้นนะครับคำถามที่ก็ถามว่าโจทย์นี้นะครับจะต้องหาความหนาของผนังเนี่ยเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือผนังจะต้องหนาเท่ากับ 1.44 มิลลิเมตรนะครับสำหรับ ข้อนี้ก็ได้คำตอบนะครับได้คำตอบนะครับ ไปข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อมานะครับ ถังทรงกระบอกกลมนะครับบรรจุก๊าซออกซิเจนนะครับที่ความดัน2เมกะพานะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ของถังเท่ากับ450มิลลิเมตรนะครับความหนาของผนังเท่ากับ10มิลลิเมตรจงคำนวณหาความเค้น นะครับตามแนวเส้นรอบวงกลมและความเค้นตามแนวยาวของผนังนะครับ เหมือนเดิมครับอาจารย์วาดรูปให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นถัง นะครับถัง นะ diameter นะครับเขากำหนดมาเท่าไหร่ครับ450ใช่ไหมครับก็คือ diameter ก็คือวงกลมของถังเนี่ยนะครับ นะ ต่อไปนะครับความหนาเมื่อกี้เราหาความหนาไปแล้ว นะครับอันนี้เขาบอกความหนามาเลย นะครับความหนาของถังเนี่ยนะครับ ความหนาของถังเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ ค่า T มันเท่ากับ 10 มิลลิเมตรใช่ไหมครับความหนาของถังสัญลักษณ์ก็คือ T 10 มิลลิเมตร อันนี้ก็มิลลิเมตรเหมือนกัน นะครับ เขาต้องการหาความเค้นนะครับความเค้นที่กระทำ นะครับ ความเค้นที่กระทำในแนวยาว ในแนวนี้นะครับความเค้น แล้วก็แนวเส้นรอบวงด้วยนะครับ รอบวงของถังนะครับอันนี้ก็คือ ตามแนวยาวเนี่ยให้สัญลักษณ์ก็คือซิกมา x นะครับตามแนวรอบวงกลมมันก็จะกลายเป็นซิกมา y นะครับหลักการมันคล้าย กราฟนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือแกน x นี่ก็คือแกน y นะรอบวงกลมก็คือแกน y นะครับอันนี้ก็คือแกน x นะครับฝั่งซ้ายก็เป็น <coughs> x อะไร นะครับ x ลบนะครับด้านบนก็เป็น y บวกขออภัยนะครับ y บวก นะด้านล่างก็เป็น y ลบฝั่งนี้ก็เป็น x บวก ใช่ไหมครับหลักการง่ายๆเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูนะครับโจทย์กำหนดมาแล้วนะครับ ไดมิเตอร์เท่ากับ450มิลลิเมตรนะครับความดันนะครับเขาบอกว่าอยู่ในนี้มีความดันเท่าไหร่ครับ P เท่ากับ2ใช่ไหมครับก็คือ P เท่ากับ2นะครับต่อไปนะครับ T ก็กำหนดมาแล้วความหนาของผนังนะครับเท่ากับ10นะครับความหนาของผนังเท่ากับ10นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสูตรนะครับเขาบอกว่าซิกมา x นะครับหาได้จากการนำ p คูณ d คูณ4เอ้ยขออภัยครับหารด้วย4คูณ t ฉะนั้นนะครับเราก็แทนค่าสมการเลย นะครับแทนค่าสมการเลย p นะครับ p โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับ ความดันในถัง2ใช่ไหมครับก็2นะครับ d โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับ450ก็ใส่ลงมา d 450นะครับ C เป็นสูตรไม่ต้องทำอะไรดึงมันลงมานะครับ T ก็คือผนังโจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับ10ได้ครบทุกตัวก็นำด้านบน คูณกันนะครับจากนั้นก็นำมาหารข้างล่างนะครับก็เอา2คูณ450ได้เท่าไหร่จดไว้มาหารด้วย4คูณ10ก็เท่ากับ40นะครับก็เอาด้านบนหารด้านล่างนะครับค่าที่ได้ก็คือซิกมา x นะครับ สีเหลืองไม่ค่อยชัดเอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ค่าที่ได้นะครับ ซิกมา x นะครับเท่ากับ 22.5 เมกะ พานะครับก็ได้คำตอบของ ในแนวแล้วครับแนวยาวที่อาจารย์เขียนให้นะครับซิกมา x ก็คือแนวยาวนะครับค่าความเค้นในแนวยาวก็มีค่าเท่ากับ 22.5 เมกะพานะครับต่อไปนะครับหาความเค้นแนวเส้นรอบวงกลมก็คือซิกมา y นะครับ ซิกมา y นะครับโจทย์บอกว่านะครับให้นำ p คูณด้วย d แล้วก็ สมการไม่โจทย์นะครับสมการบอกว่านะครับการหาซิกมา y p คูณ d นะครับหารด้วย t คูณ2ใช่ไหมครับก็แทนค่าสมการเหมือนเดิมครับ p โจทย์กำหนดมาอะไรครับ2ใช่ไหมครับก็เอา2ลงมานะครับ d โจทย์ก็กำหนดมาแล้วนะครับเท่าไหร่450ก็ใส่ลงมานะครับ2เป็นสูตรมันไม่ต้องทำอะไรดึงลง t ก็มีค่าเท่ากับ10ก็ ดึงลงมา แค่นั้นนะครับจากนั้นนักศึกษาก็ทำการ กดเครื่องคำนวณนะครับ2คูณด้วย450ได้อะไรจดไว้เหมือนเดิมนะครับเตรียมมาหาร2คูณ10ก็ได้เท่ากับ20นะครับฉะนั้นคิดด้านบนได้เท่าไหร่ก็นำมาหาร20ก็จะได้เป็นค่าซิกมา y ออกมาที่45เมกะพานะครับก็ได้คำตอบทั้ง2ข้อก็คือ ความเค้นในแนวยาวนะครับของโจทย์นี้จะได้รับ ความเค้นเท่ากับ 22.5 เมกะพานะครับความเค้นในแนวรอบวงกลมนะครับก็จะได้ความเค้นเท่ากับ45 เมกะพานะครับก็จบไปนะครับสำหรับข้อนี้ ง่ายมากนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาบทนี้นะครับจงหาความดันนะครับที่ถังกระบอกทรงกระบอกนะครับจะสามารถรับได้ เมื่อ ถังทรงกระบอกมีขนาดความโตเส้นผ่านศูนย์กลาง1เมตร นะครับโจทย์ที่เราคำนวณมาใน2ข้อแรกเป็นหน่วยของมิลลิเมตรทีนี้เป็น1เมตรนะครับฉะนั้น เราต้องแปลงก่อนน่าจะต้องแปลงให้เป็นเท่ากับวันนี้นะครับความหนาของผนังเท่ากับ20มิลลิเมตรหนาเหมือนกันนะครับ2เซนนะครับ เมื่อวัสดุผนังของถังมีค่า Ultimate Tensile Strength เท่ากับ780 เมกะพานะครับแล้วก็กำหนดตัวประกอบความปลอดภัยหรือ Design Factor เนี่ยมาเท่ากับ6ฉะนั้นเราก็ต้องมาแปลงก่อน D เขาบอกว่ามา1เมตรฉะนั้น D เมื่อแปลงเป็นมิลลิเมตรก็จะได้เท่ากับ 1,000 มิลลิเมตร นะครับ T นะครับเขาบอกเป็นมิลลิเมตรมาอยู่แล้วก็ใส่มาเลยครับความหนา อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางอันนี้คือความหนาของผนังนะครับ ให้หาความดัน ในถังที่สามารถรับได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูโจทย์อันนี้เราดู diameter ดูความหนาไปแล้วต่อไปโจทย์กำหนดอะไรมาครับถ้า ultimate tensile เท่ากับ sigma u เท่ากับ 780นะครับตัวประกอบความปลอดภัยก็คือ nu เท่ากับ6นี้โจทย์กำหนดมาฉะนั้นนะครับเราก็มาหาซิกมา d นะครับซิกมา d เหมือนเดิมนะครับซิกมา d ก็ได้มาจากสูตรการหานะครับก็คือนำซิกมา u หารด้วย nu นะครับซิกมา u มีค่าเท่ากับ780นะครับอันนี้คือการแทนค่านะครับต่อไป nu นะครับมีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมครับก็คือองค์ประกอบความปลอดภัยนะครับนำ2ตัวหารกันก็จะได้เท่ากับ130เป็นค่าของซิกมา d นะครับต่อไปหาความเค้นสูงสุดนะครับสูตรของมันก็คือซิกมา y นะครับความเค้นสูงสุดสัญลักษณ์ซิกมา y นะครับหาได้จากการนำ p คูณ d นะครับแล้วก็หารด้วย2คูณ t นะครับโดยถ้ามันเกินจากซิกมา d เนี่ยนะครับที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับซิกมา d ได้ค่ามาเท่ากับ130เมกะพานะครับถ้าคำนวณออกมาแล้วนะครับมันเกินกว่าค่าซิกมา u ขออภัยครับซิกมา y เนี่ยคำนวณออกมาแล้วถ้ามันเกินค่าของซิกมา d เนี่ยนะครับแสดงว่ารับไม่ได้นะครับรับไม่ได้ฉะนั้นต้องไม่เกินค่าของซิกมา d ฉะนั้นนะครับเราก็มาดูกันนะครับแทนค่าสมการนะครับต่อไปนะครับซิกมา y โจทย์กำหนดมาไหมตัวนี้นะครับเกิดการกลับสมการนะครับกลับสมการนะครับกลับสมการ เพื่อที่จะหาค่าของในเรื่องของความดันในถังนะครับก็คือจะหา P นะครับหา P นะครับหา P นะครับซิกมา V ซิกมา D กับซิกมา Y เนี่ยนะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับซิกมา y เนี่ยเป็นตัวเดียวกันซึ่งซิกมา y จะต้องมีค่าเท่ากับ130นะครับ P ดึงลงมาเป็นตัวที่เราจะหาค่า diameter D มีค่าเท่ากับ 1,000 นะครับก็ดึงลงมานะครับ2เป็นสมการไม่ต้องทำอะไรดึงลงมา T คือความหนาโจทย์กำหนดมา20ก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันก็ดึงลงมานะครับฉะนั้นจะเกิดการกลับสมการขึ้นมาแล้วนะครับอาจารย์เขียนให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับอาจารย์เอาพจน์ตรงนี้แยกออกมานะครับ130นะครับเมกะพาเท่ากับ P คูณด้วย 1,000 นะครับ หารด้วย2คูณ200นะครับ เราจะเอา P ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วเราก็เอา130เข้าไปนะครับ P มันเป็นคูณอยู่ด้านบนฝั่งขวานะครับฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเมื่อเราดึงออกมานะครับนำ130เข้าไปแทน ด้านล่างตรงนี้2คูณ200อยู่ด้านล่างจะต้องกลับมาอยู่ด้านบนฉะนั้นก็ต้องมาเป็น2คูณ200นะครับ 1,000 ตอนแรกคูณกับ P อยู่ P ออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว 1,000 จะต้องมาอยู่ด้านล่างแทนฉะนั้นจะเกิดรูปของสมการดังนี้ขึ้นมานะครับเป็น P เท่ากับ130คูณ2คูณ200แล้วก็หารด้วย 1,000 ก็เป็นสมการตัวนี้ออกมาอันนี้เป็นเลข200นะครับ200ก็จะเป็นการหาค่า P ฉะนั้นก็นำ130คูณด้วย2คูณด้วย200ได้เท่าไหร่จดไว้นักศึกษาก็นำมาหารกับ 1,000 ค่าที่ได้ของ P ออกมาก็จะต้องเท่ากับ 5.2 เมกะพานะครับ ฉะนั้นก็เป็นคำตอบว่าความดันที่อยู่ในถังเนี่ยนะครับที่ถังทรงกระบอกนี้นะครับความโตเส้นผ่านศูนย์กลาง1เมตรความหนาของผนังเท่ากับ20เนี่ยนะครับจะรับความดันในถังได้เท่ากับ 5.2 เมกะพานะครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับนักศึกษาดูดีๆนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจสามารถกอดูหลายๆรอบที่อาจารย์พูดไปเกี่ยวกับเรื่องการย้ายข้างสมการนะครับย้ายข้างสมการนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่ออาจารย์ครับเหมือนเดิมนะครับ Facebook หรือเบอร์โทรอาจารย์ก็ได้นะครับเบอร์โทรอาจารย์สามารถแอดไลน์ได้นะครับถ้าไม่สะดวก Facebook ก็ติดต่อมาได้นะครับไม่เข้าใจตรงไหนสำหรับเนื้อหานี้ก็อาจารย์ยินดีให้คำตอบครับทักมานะครับแต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีพื้นฐานในบทแรกๆที่เรียนกับอาจารย์มานะครับนักศึกษาก็สามารถเข้าใจได้นะครับพอจะรู้นะการกลับสมการทำยังไงการดูค่าทำยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ